อันนี้ซื้อราดหน้ามาห้าถุง ไอ้สิบถุง แล้วก็ ช้อนไม่มี ซื้อมาสิบถุงค่ะ แต่กล้องไม่บอกมันว่าให้แยกผักคะน้าต่างๆใส่มาในน้ำเลย ไม่บอกมันว่าแยกผักคะน้าแต่กล้อง ใส่มาในน้ำเลยเวลาเราไปอุ่นไงมันก็จะกลายเป็นจับฉ่ายไงผักคะน้า มันจะไม่กรอบไง อ่ะคุณผู้ชมมาดู อ่ะให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าบางคนเพิ่งมา หงุดหงิด นี่ไง นี่ ถุงหนึ่งไม่รู้กี่บาทมันขึ้นราคาแล้วแหละ มันขึ้นราคาแล้ว อ่ะ บะหมี่บะหมี่โอ๊ยกล้วยหล่นกล้วยหล่นโอ๊ย หงุดหงิด หงุดหงิดไปหมดพ่อมึงตาย หงุดหงิดไปหมด ไม่ได้ดั่งใจ หงุดหงิดใจอีระบบดูเที่ยนี่แหละ กูพิมพ์อยู่ในสต็อกดีๆก็หายไปกูให้รวยพ่อมึงตายไม่รู้มันมาทำเหี้ยอะไรจู่ๆก็หายไประบบ ผมไม่สี่ถุง อืม หิวจนมือสั่นไม่ร้อนมันซื้อมาตั้งนานแล้ว พริกเจ้านี้มันไม่อร่อยปรุงไปก็ไม่อร่อย มันซื้อพริกสำเร็จรูปจากตลาดอ่ะมันเชื้อราค้างนานไม่ดี มันไม่ใช่ พริกแท้ ไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ ช่างแต่งหน้าไม่มา อืม อืม เราซื้อเนี่ยในเว็บก็ได้ในในเพจเอาก็ได้ ฉันทำไม่เป็นฉันก็โทรไปสั่ง ทางไลน์ฉันบอกเขาบอกฉันคนโง่คนแก่ ทำไม่เป็น จะเอาเลขนี้นะโทรไปก็ได้ศูนย์สองสองสี่หกห้าตัว ต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อน เขาไปหัวเต็มเลยเขาไปในเพจเขาเลย หงทองลอตเตอรี่สำนักงานใหญ่ อืม ผมทองสยองขวัญ เพิ่งกินข้าวเช้า ตอเหรอ ฉันเพิ่งกินข้าวเช้า มีสุปีบาดาลนางงามให้ฟังหน่อยค่ะชอบ ด่ามันเดี๋ยวมันดัง เดี๋ยวมันรวย เรื่องอะไรไปด่ามันให้มันดังให้มันรวยมันเหี้ยมจะจ้างคนมาตบกู มันจะฟ้องกู ฮัลโหล เรื่องอะไรไปด่าให้มันดัง มึงไม่เห็นนะอัศจรรย์ ที่ ที่มันจัดอ่ะ คนดูมีแต่นักข่าวที่มันเชิญไป สี่กว่าสำนักข่าว สี่สิบเอ็ด มีคนไปไปไปซื้อบัตรดูไหมไม่มี อืม กองตุ้ม กูให้รวยกูให้รวยกองละพันบาทลุ้นเงินห้าล้านแล้วก็ได้ของ สองพันขึ้นไปอ่ะ คุ้มอ่ะ พิมพ์มาเลยในคอมเมนต์กูให้รวยกูกูให้รวยกูให้รวย จึงคุณ พูดถูกอ่ะ คุณอ่ะคุณยงทีพูดถูกอ่ะ ใครอ่ะจะไปกล้าวิเคราะห์ พอไปพูด ไม่เข้าหูมันมันก็จะส่งคนมาตก แล้วมันก็มีอีเพจกูรูนางงามกระจอกกระจอกไม่กี่เพจอ่ะ ที่สัมภาษณ์มัน ช่องใหญ่ๆดักๆไม่มีใครไปสัมภาษณ์มันเห็นไหมโตโน่ยังดังกว่ามันนะ โตโน่ดังกว่ามันเห็นไหมปะ โตโน่ไม่ต้องจ้างสื่อด้วย สื่อพร้อมใจกันลงให้ แล้วกูก็กูก็พร้อมใจลงให้ มันไม่ร้อน มันใส่คะน้ามาเลยอ่ะ มันไม่ร้อนเราใส่พริกมันก็ไม่อร่อย อืม แล้วมันเหี้ยเนี่ยมันเอาพริกถุงใหญ่ไม่ให้อ่ะ พริกอย่างนี้ไม่ดีมันไม่ใช่พริกจริงพริกปลอม อีวิสมากูไม่ได้ขายอีสัตว์ มึงไม่ต้องมาพิมพ์นะเดี๋ยวกูบล็อกมึงนะมึงลบออกเลยอีสัตว์ก่อนที่กูจะบล็อกมึงเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดกูไม่ได้ขาย เลิกขายมาตั้งสิบปีแล้วอีเหี้ยช้างลากเย็ด มึงจะลบเองหรือจะให้กูบล็อก บล็อกมันเลยมันไส้อีเหี้ยเนี่ยชอบมาพิมพ์เรื่องเหี้ยๆ โกหกตอแหลสิบแปดมงกุฎ มึงไม่รับเองกูบล็อกมึงเลยนะ กูไม่ได้ขายมาตั้งเกือบสิบปีมันยังมาพิมพ์อ่ะไอ้เหี้ยทางเย็ด ไม่รู้จักไอ้ดียังไม่รู้จัก อมรรัตน์ แช่งแม่ทำไม ก็อิจฉาไง คนเข้ามาจ้างฉันรีวิวไงมันก็ไม่พอใจ เพราะคนที่มาจ้างฉันน่ะ เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของมันไง แล้วมันก็แช่ง ว่าสักไผ่นะ มาจ้างฉันรีวิวอ่ะขอให้เจ๊ง ฉันจะเปิดให้พวกเธอดู เนี่ย ฉันจะเปิดให้พวกเธอดู จิตใจมันคับแคบไอ้เหี้ยเนี่ย ช่างให้เจ๊งบอกถ้าใครมาจ้างฉันน่ะ ขอให้เจ๊ง อืม เดี๋ยวฉันให้ดู นี่นี่ พี พี ดับเบิลยู เจม เนี่ยเขาเนี่ยเนี่ยคุณคุณเพชรพันปีเขารับซื้อรับจำนำเครื่องประดับเพชรพลอยทองคำแท้เลย <coughs> นี่คนนี้นะเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะ นางเป็นสะใภ้แสนล้านนะ อืมนี่เขาเขาพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวแม่อ่านให้ฟัง ที่อื่นอาจไม่มีงานแต่เรางานล้นจนผลิตไม่ทันจนต้องแบ่งงานส่งต่อเพื่อช่วยให้เพื่อนๆอาชีพเดียวกันมีงานทำมีรายได้ อาชีพช่างจิวเวลรี่นับวันยิ่งจะหางานยากขึ้น ช่างลดจำนวนลงเรื่อยๆเพราะงานมีเป็นช่วงไม่สม่ำเสมอ บางร้านฝีมือดีแต่การตลาดไม่ดีงานไม่มี <coughs> ก็ต้องเบนเข็มไปทำอย่างอื่น ช่างบางคนก็ถูกซื้อตัวไปตุรกีอาหรับแต่พอไปกลับมาก็เป็นหนี้เป็นสินเพิ่มเพราะดูแค่ค่าจ้างไม่ดูค่าครองชีพ เนี่ยเห็นไหม